สวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin กันเขาบอกว่านักเทรดเนี่ย Bitcoin จะมีโอกาสได้เห็นตลาดเป็นขาขึ้นหรือไม่ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดไลค์กับช่อง crypto เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันได้เลย เขาได้บอกว่าตัวชี้วัดหลายชนิดเนี่ยบอกแนวโน้มการเคลื่อนที่ของ Bitcoin ที่ต่างกันออกไป ซึ่ง Bitcoin เนี่ยมูลค่ากว่า สองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ได้ไหลออกจากเว็บเทรดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นก็แสดงให้เห็นถึงการที่นักลงทุนเนี่ยก็ยังคงทยอยเก็บของกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนี่เนี่ยอาจจะนำมาซึ่งขาขึ้นของตลาดในไม่ช้านี้ อันนี้ก็เป็นการคาดเดาว่า ในช่วงนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ย ก็อยู่ในช่วงที่เป็นขาลง หรือว่าเป็นแท่งสีแดงนั่นเอง เขาก็เลย สันนิษฐานว่า ในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ วาฬหลายๆตัวหรือว่านักลงทุนหลายๆรายเนี่ยก็เก็บของทยอยเก็บของก็ เผื่อว่าอนาคตเนี่ยไม่แน่ว่ามันอาจจะขึ้นไป แต่ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ โอกาสของเราเนี่ยได้มาถึงก็ หลายๆคนเนี่ยนักลงทุนหรือว่าวาฬหลายๆคนเนี่ยก็ ทยอยที่จะเก็บของกันอย่างต่อเนื่องนั่นเอง แต่ ข้อมูลนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดแค่แชร์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้กลับไปพิจารณาหรือว่ากลับไปวิเคราะห์กันอีกที เขาได้กล่าวว่าแม้ว่าจะมีช่วงที่ตลาดเนี่ยผันผวน Bitcoin ก็ยังคงเป็น crypto ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเดือนเมษายนเนื่องจากราคายังคงทรงตัวอยู่ที่ระดับต่ำกว่า สี่หมื่น ดอลลาร์จึงเกิดการช้อนซื้อครั้งใหญ่ และก็ตามมาด้วยการที่ Bitcoin นั้นได้ไหลออกจากเว็บเทรดจำนวนมากตามกราฟที่แสดงให้เห็นด้านล่างนี้ ถ้าเราดูจากกราฟนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า ก็มีการ ซื้ออย่างต่อเนื่อง แล้วก็ก็มี Bitcoin นะก็ได้ต่ำกว่าที่ระดับ สี่หมื่น ก็มีการช้อนซื้ออย่างต่อเนื่องนั่นเอง มาดูกราฟราคาของ Bitcoin กันหน่อยเขาบอกว่าราคา Bitcoin นั้นได้ร่วงลงไปกว่า หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบห้า ณ เวลาปัจจุบันในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาราคามีการพักตัวอยู่ที่ช่วง สี่หมื่น หลังจากที่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม แล้วก็ดูเหมือนว่า บี ที ซี เนี่ยจะอยู่ในช่วงขาลงโดยขาขึ้นในช่วงสั้นๆที่พยายามจะผลักให้ราคาของ บี ที ซี นั้นทะลุแนวต้านสำคัญที่ระดับ สี่หมื่นห้าพัน ก็จะบอกว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องศึกษาแล้วก็ต้องติดตามข่าว จากแหล่งข่าวอื่นๆที่น่าเชื่อถือได้เพื่อเอามาพิจารณาหรือว่าเอามาเปรียบเทียบวิเคราะห์กัน ดูค่า อาร์ เอส ไอ กันเขาบอกว่าค่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดที่บ่งบอกถึงการเคลื่อนไหวของราคาเช่นกัน ก็บอกว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านค่า หกสิบ ไปได้ โดยมีการพักตัวอยู่ที่ระดับ สี่สิบหกจุดห้าห้า ในตอนนี้ก็มีกราฟให้เราได้เปรียบเทียบกัน แล้วก็ได้ดูกันว่าค่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันก็ผ่านไปไม่ได้ ก็ต้องบอกก่อนว่าการลงทุนเนี่ยก็มีความเสี่ยงก็ต้องเพื่อนๆหรือว่านักลงทุนเนี่ยก็ ต้องศึกษาหรือว่าพิจารณาจากแหล่งข่าวที่เราเชื่อถือได้หรือว่า เปรียบเทียบจากข้อมูลอื่นๆก็เพื่อเอามาวิเคราะห์กันอีกที และเขาก็ได้กล่าวเสริมอีกว่าแม้ว่าความไม่แน่นอนของตลาดที่เกิดจากนโยบายการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้จะส่งผลเสียต่อสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหลาย แต่สิ่งที่เราได้เห็นกันต่อเนื่องก็คือการทยอยเก็บของไม่ว่าจะรายย่อยหรือว่ารายใหญ่ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการสะสมแล้วก็พักตัวของราคาที่มากพอนั้นอาจจะเป็นตัวจุดชนวนของตลาดให้เป็นขาขึ้นอย่างรุนแรงอีกครั้ง ที่กำลังจะมาถึงนี้ก็เป็นได้ อันนี้ก็เป็นการคาดเดาว่า เมื่อมีการเก็บสะสม เป็นจำนวนหนึ่งแล้ว บิตคอยน์ของเราเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งไป ในอนาคตก็ไม่แน่ อันนี้ก็ ก็เป็นอีก ข่าวหนึ่งที่ให้เพื่อนๆเนี่ยก็ได้ศึกษากันได้พิจารณาหรือว่าได้เอามาวิเคราะห์กลับไปเปรียบเทียบ ก็ต้องบอกก่อนว่าเฟดเนี่ยก็มีผลต่อตลาด crypto ของเราหรือว่า บิตคอยน์ของเรา เมื่อมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะก็แน่นอนว่าตลาด crypto ของเราก็มีผลกระทบเช่นกันก็ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่ ดี ซี เอ หรือว่าเก็บในระยะยาวนะก็ไม่จำเป็นที่ต้องดูข่าวแบบรายวันก็ได้แต่สำหรับคนที่ เทรดแบบเป็นรายวันนะก็ต้องศึกษาข้อมูลกันเยอะๆหน่อยเพื่อการความเสี่ยงของเราแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงได้ได้ในระดับหนึ่งก็ต้องบอกก่อนว่า คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดแค่เป็น ข้อมูลแล้วก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ มาเปรียบเทียบแล้วก็มาพิจารณากันเท่านั้น ก็ต้อง ขอบอกก่อนว่าเราจะเจอกัน ในทุกๆหนึ่งอาทิตย์ก็จะลงหนึ่งคลิป สำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง crypto ได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า